น่ารักมากเลย
ทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลเจ้าหน้าที่
อ่าเรียกว่าสหวิชาชีพเลยค่ะทุกทุกวิชาชีพทั้งค่ะอ่าสืบเนื่องจากโรงพยาบาลนางรองนะคะตั้งอยู่บนถนนสองสี่ค่ะแล้วก็ได้เห็นการเคลื่อนย้ายกำลังพลนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายแล้วก็ซึ่งเยอะมาก แล้วก็ได้
ผ่านหน้าโรงพยาบาล
ผ่านหน้าโรงพยาบาลค่ะแล้วก็หลายเยอะมากนะคะอันนี้เราเห็นการทำงานแล้วก็ทุ่มเทของเราเหล่าทหารแนวหน้านะคะก็เลยอยากให้กำลังใจทางทหารทุกท่านเลยค่ะที่เสียสละเพื่อพวกเราที่อยู่ด้าน เขาเรียกว่าแนวหลังกันคราวนี้ประเด็นอีกอันหนึ่งก็คืออยากให้กำลังใจบุคลากรด้วยค่ะเพราะว่าพื้นที่นางรองโรงพยาบาลนางรองเองพอมีการปิดให้บริการของโรงพยาบาลในระดับที่เป็นชั้นหน้าของของจังหวัดบุรีรัมย์ที่อยู่ติดชายแดนนะคะ อย่างเช่นโรงพยาบาลละหานทรายซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่รองรับประชาชนเยอะมากนะคะในแต่ละวันผู้รับบริการ แล้วก็โรงพยาบาลบ้านกรวดนะคะณขณะนั้นนะคะก็เลยทำให้ประชาชนจำเป็นจะต้องมารับบริการที่โรงพยาบาลนางรองมากขึ้นเกือบเท่าตัวเพราะฉะนั้นบุคลากรก็อาจจะมีความเหนื่อยล้าบ้างนะคะค่อนข้างที่จะ เหนื่อยกันพอสมควรทีเดียวก็เลยอยากให้เกิด บรรยากาศที่ดีแล้วก็ส่งเสริมกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะระหว่างบุคลากรแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือพี่ๆทหารน้องๆพี่ๆทหารที่ ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือพวกเราที่อยู่แนวหน้าค่ะ เนื่องจากเพลงดอกจำปานะคะเป็นเพลงที่หนึ่ง ต้องทำนองก็สนุกสนานด้วยแล้วก็สร้างบรรยากาศในความภาวะที่เรามีความตึงเครียดกันแล้วก็ในส่วนของความหมายเองนะคะเป็นเป็นเพลงที่มีความหมายที่ดีงามมาก <laughs> ก็เลยได้เลือกเพลงนี้ในการที่จะนำเข้ามาสู่กิจกรรมที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
ซ้อมกันนานไหมคะวันนั้น
หนึ่งหนึ่งวันค่ะ <laughs> หนึ่งวัน
ออกซ้อมกันแล้วก็
ค่ะ คือบุคลากรมีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากเลยค่ะ ก็คืออยากให้งานออกมาแบบนี้เลย แล้วก็บรรยากาศที่ที่ท่านทุกท่านได้เห็นเนี่ยค่ะค่ะ
แล้วก็ไปเต้นกันที่หน้าโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ก็คือใช้พื้นที่ของหน้าโรงพยาบาลนางรองเลยค่ะ
เพื่อ